นี่ฮะเราจะมาเที่ยว สวนนะหรืออะไรนี่ อะไร
ถ้าจากจุดที่ว่าไปนี่แม่งเหมือนเขาพิงกันบ้านเรา
เนี่ยเนี่ยเราจะไปเที่ยวตรงนี้แต่ทีนี้เราให้เขาดู เออ มรดกโลกด้วย เข้าครับ สือหมิงเหยียน
มีตาประทับด้วย
เรามา อ่ะมึงไปคิดดูใหม่กันแล้วกูไม่โกงมึงหรอกเงินแค่พันเดียวมันสามร้อยกว่าบาท
มันไม่เกี่ยวกับโกงไม่โกงงง
ไม่งง
มึงอย่าเรียกมึงไม่งงเดี๋ยวมึงยังงงบ่อยไปอ่ะพอกูงงหน่อยนึงแล้ว
อ่ะ
พันขาอีก
อ่ามา นี่นี่บ้านเขานะ อ๋อมาชมวัฒนธรรมบ้านเขาเนี่ยเข้าเขาต้องเข้าทางโน้น เข้ายาก นี่ประตู ประตูโบราณอ๋อ นี่นี่เดินตรงนี้บ้านหลังใหญ่หน่อย ครับ ไม่ใช่มันแค่แค่ว่าอยู่รวมๆน่าจะเป็นอย่างนี้ นี่ อ๋อมันทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยนั้นเนี่ย ไอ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 ไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผาเขาเรียกอะไร
กระเบื้อง
ทำกระเบื้อง อันนั้นน่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมบ้านนี้ก่อนดีไหม ถอดรองเท้าหน่อย เอ้ย น่าจะเป็นบ้านของเจ้าเมืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะ ห้องครัว ห้องครัว ห้องครัวห้องอาหาร บอกใช่ห้องน้ำบอกน่าจะใช่ใช่
ใช่
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำห้องน้ำญี่ปุ่น
ห้องน้ำญี่ปุ่นสมัยก่อนนะ อ๋อ
เออจะเข้าไหมเข้าเลย เนี่ยห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำสมัยก่อนใช่ไหม
ห้องน้ำสมัยก่อน มีไม้กั้นด้วยนะเว้ย
ที่อาบน้ำเขาอ่างอาบน้ำ
นี่นี่อาบน้ำที่อาบน้ำ อันนี้ที่อาบน้ำ
มีแขนง
เจ๊ไม่ได้ขึ้นมา
ไม่ได้ขึ้นค่ะ
ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้ มันมีคำอธิบายอยู่
นี่คงเหลือแต่ภาพไว้ดูอย่างเดียว
ให้กูซื้อซิมพิเศษ บ่อน้ำอ่ะ อ๋อ ตรงนี้สวย สวย อันนี้นะฮะ น่าจะเป็นเป็นบ้านของโชกุนหรืออะไรพวกนี้ ที่มาเปิดมา เหมือนกับวังอะไรอย่างเงี้ยมันใหญ่มาก มีทั้งสะพานมีเต็นท์มีอะไร ใหญ่มาก เป็นบ้านที่ใหญ่มาก เป็นสวนนะน่าจะเป็น สวนของท่านโช
ใช่
ผลไม้อะไร
นี่มันจริงๆสถานที่เป็น
น่าจะเป็นวังของโชกุนหรือไงที่พักของโชกุนนะ ที่มันมาเขาเรียกพวกเจ้าเมืองอะ
คุณนี่คือใครคะ
คือเป็นพวกเจ้าเมืองไงที่เขาตั้งมาเป็น คนดูแลบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ย ผู้ว่าบ้านเรา เนี่ยน่าจะน่าจะทำไมเข้าอ๋อต้อง เขาไม่ให้เข้าเหรอวะ ทำไมเขาไม่ให้เข้าวะ แต่กูจะข้ามไปถ่ายรูปได้ไง บ้าเลย
โน่นโน่นน่ะเฮียสะพานอยู่โน่นน่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เขาไม่ให้เข้า สะพานก็จะพัง
นี่ ก็มีเอาทางเดินมาจากทางที่นี่
ไม่มี
มีมีไอ้ที่เราเดินถ่ายรูปอ่ะแล้วตรงด้านนั้นมันเดิน
อ๋อ
เนี่ยถ่ายจาก
มึงต้องมายืนตรงนี้แล้วก็ให้เขาไปถ่าย
จ้าจ้า
โอ้ตรงนี้เหมือนตัวสิงห์เลยนะหินก้อนนี้ ไอ้กูว่าที่นี่สวยกว่าพระราชวัง
มันมีวิว
เคยไป
เออหรือคราวที่แล้วทัวร์ที่เราให้
อ่า
เดี๋ยวจะบังไม่ให้เห็นเฮีย เอา
เต็น
เอาเอาเฮียด้วยนะ
อ่าได้ไม่เป็นไร
ให้ให้ติดเฮียด้วยจะได้รู้
ได้เลย เอามึงถ่ายให้กูเนี่ยพยายามให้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 คน
อ่ะ ไม่กระโดดเหรอ เฮีย เห็นสะพานเต็มเลย
มองด้าน ด้าน
อ่าตรงสะพานก็สวยอ่ะกดไปรูปหนึ่งก่อนกดไปรูปหนึ่งก่อนเออแล้วก็กดทางด้านนี้อ่าเออให้มันไล่หลายหลายมุม กดไปเลยกดไป โอเค โอเค
ขึ้นไปยืนบนสะพานหน่อยดิ
อ่า
ก็เป็นอีกวังนู่น
นี่ไง เต็งแบบว่า แปลว่าเอ่อเต็นเก๋งหกเหลี่ยม เก๋งหกเหลี่ยม
ไอ้นี่น่าของเก่า
เห็นละ
แต่เขาบอกของไอ้ไอโฟนนี่มันไม่ต้อง
มันขึ้นคาวไปเลยใช่ไหมขึ้นคาวไปเลยมีถังสงแสดงว่ามันไหล
เออ
มันไปได้หลายทางหรอ อ๋อทางเดียวกัน เพียงแต่ให้มันมาอ้อม สวยมากตรงมุมนี้
หนูว่าอยู่ที่บ้านหลังโน้นแหละ พอออกจากบ้านหลังโน้นมาก็ไม่เห็นเฮียถืออะไรแล้ว
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ย้อนกลับทางเดิมป่ะ
ทางเดิม แต่เขาโยนลงขยะไปแล้ว ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนี่ไม่แพงนะ เนี่ยเป็นทางระบายน้ำ ตรงนี้เป็นทางระบายน้ำนะ ระบายน้ำลงไป เหมือนกับ ฐานของศิวดึง มีน้ำไหลลงไปเลย อันนี้ มีงูด้วยนะต้องระวังเขามีเขาเขียนว่าตรงนี้ ขึ้นข้างบน นี่นะ อืม ซุงลงมันเขียน ไปตามทาง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ทางนี้ซ้ายมือมันเขียนเนี่ย น่าจะเป็นที่ชมวิว อันนี้ไม่ให้ขึ้น เพราะถ้าขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวพวกนี้มันตกลงมาไม่เห็น เราทำตามธรรมชาติ อันนี้คือ เต็นท์ชมวิว มาเก๋งหกเหลี่ยม อ่ะอ๋อมีป้ายอยู่ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ฮะ มีป้ายป้ายของใครไม่รู้เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวเอาชื่อเดียวกันนี่ เคนโด เคนโด อ๋อ เขาน่าจะอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ยูโดอ่ะอีกอันหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ไหมคะมืดก็ กดไว้เฉยๆก็พอสักคาบหนึ่งก็พอ
แต่วิวตรงนี้มันไม่สวยอะไร
ไม่สวยแต่ว่า
ก็พอดูได้
แต่เขาเป็นที่ระลึก
ศิลปะป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ คาราเต้อ่ะไม่ใช่
เทควันโด
เทควันโด
เออเทควันโด
เทควันโดเทควันโด เดี๋ยวออกไปนี่ก็ เอ๊ะมันเขียนรถเขียนคนประตูเข้า เวลาเดินนะฮะมันจะมีตัวนี้ฮะเราเดินตามเส้นที่ป้ายอันนี้ ไปตลอดมัน ใช้เวลาในการเดินประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงได้นะ นี่ฮะวนแล้วก็กลับมา กลับมาที่ตรงสะพานเดิมนะฮะที่เราถ่ายรูป แล้วมันก็จะมีป้ายบอกว่าถ้าเราไปทางนี้ นะฮะอ่าเราก็เดินอีกทางหนึ่ง อ๋อตรงนี้มีมีรู้สึกจะมีบ้านมั้งเออใช่ มาดูบ้านเขาหน่อย อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ได้ชี้แต่ว่าถ้าเราเดินมามันก็จะมี บ้าน อ๋อมาดูประตู มาดูประตูไม่ใช่มาดูบ้าน เนี่ยประตูทางออก แค่นั้นเอง มาดูประตูทางออกแค่นั้นเองไปเดินกลับ ไม่มีอะไร เดินขี้เกียจถ่าย คลิปคลิปสองคลิปเนี่ย
นี่เฮียเฮียถ่ายท่องเที่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเที่ยวเองแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ โอ้ยังกับหัวเด็ก ไอ้นี่ตัวผู้นะเนี่ยต้นไม้ต้นนี้มึงดูดิ
อ๋อ
<laughs> นี่ถ้ามึงจะมาขอรูปนี่มึงมารูปรูปแถวนี้ได้
อ่า
เหมือนเต่าได้ไงเออใช่แต่ว่ามึงดูดิมันมีขาสองขาเห็นไหมมีมีขาสองขานะแล้วก็เห็นนะ
ขาหน้ามันขาเต่า
หรือไม่ก็เป็นหมาก็ได้ <coughs> เป็นหัวหมาก็ได้นะเนี่ย
เฮียขึ้นไปนั่งตรงนั้นสิไป
แล้วแต่เราจะเออเออใช่
โอเค
ขี่หมา
เนี่ยโอเค เนี่ยเออได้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 
อ่านณรงค์
ขึ้นไปสิเฮียขึ้น
เอา เอา เอาถ่ายรูปให้เจ้เขาหน่อยเอารูปกล้องมึงแหละ
อ่าโอเคเหอะเพราะผมบางทีมันเยอะแล้วเราไม่รู้ว่าบางทีภาพสองภาพบางทีเราก็ผ่านเลย
อ่ะ
อ่าแล้ว เติมเต็มยัง
อ่า
ผมจะถ่ายเอาวางไง
เขาเรียกอะไรวะ
อ่ะ เจ๊อยู่นี่เหรอ
อ้าวเจ้ทำไมยังอยู่นี่อ่ะ ฮะ ไม่มีที่นั่ง ฮะมี
เย็นเย็นชื่นใจอ่ะ เจ๊ยังอยู่ตรงนี้ เออไปตรงโคนข้างไม่มีที่นั่ง อ๋อ
ใช่ทางนู้นไม่มีที่นั่ง
ใช่
ไอ้นี่เราออกละ
ถ่ายถ่ายเยอะอยู่ค่ะถ่าย
สวยมากไม่ใช่สวยอย่างเดียว นี่ทางออก แท็กซี่รออยู่